สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ากลิ่นพาเข้าครัวมาอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณป้ากลิ่นจะพามาทำผัดมะเขือยาวค่ะ <laughs> มีท่านผู้ชมบอกว่าผัดยังไงไม่ให้มันดำ เดี๋ยวเดี๋ยวป้ากลิ่นจะทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันค่ะวันนี้นะคะ คุณป้ากลิ่นมีมะเขือยาวนะคะสองลูกนะคะ แล้วก็มีพริก พริกแดงจินดาค่ะ หมูนะคะ ป้าซื้อมาสองขีดนะคะ แล้วก็ใบโหระพา หอมแดงค่ะ เดี๋ยวป้าจะตำหอมแดงกับกระเทียมนะคะ น้ำที่คุณป้าจะหั่นมะเขือใส่อย่าให้มันดำนะคะ ต้องต้องใส่น้ำส้มด้วยค่ะ เทน้ำส้มลงไปค่ะ แค่นี้ก็พอนะคะแล้วเราก็จะมาหั่นมะเขือกันนะคะ มะเขือยาวค่ะ นี่ค่ะ หั่นอย่างนี้นะคะ หั่นอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ หั่นกลาง ผ่ากลางนะคะ สามชิ้นนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เราแช่น้ำใส่น้ำส้มก่อน แล้วเราค่อยเอาขึ้น เอาขึ้นแล้วก็ให้มันแห้งแล้วค่อยเอาไปทอด ทอดกับน้ำมันนะคะ มันจะไม่ดำ ผัดมะเขือยาวค่ะ ท่านผู้ชม ต้องทำอย่างนี้อะค่ะ ถ้าใครไม่ชอบทอดนะคะ ก็ผัดสดก็ได้นะคะ แช่น้ำส้มอย่างนี้แหละค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ ขาวจั๊วเลย ท่านผู้ชม นี่ค่ะ นะคะ เครื่องปรุงก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะคะ ถ้าเราผัดใส่น้ำมันหอยก็ได้ ใส่น้ำมันหอย ใส่ซอสนะคะ แล้วแต่คนชอบ ใส่เต้าเจี้ยว แต่คุณป้าไม่มีเต้าเจี้ยววันนี้ค่ะ คุณป้าก็จะใส่แต่ซอสนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่าจะพอแล้วล่ะค่ะ ลูกเดียวก็ถือว่าเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะเอาลงไปทอดนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะขาวอย่างนี้แหละค่ะ ใส่ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ทานสองคน ถ้าสองลูกไม่ไม่น่าจะทานหมด เอาลูกเดียวพอ นี่ค่ะ นะคะเดี๋ยวป้าก็เอาลงทอดเลยนะคะ เพราะคุณป้าเปิดน้ำมันไว้แล้ว ลงทอดเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ทอดไม่ให้ไม่ต้องให้มันสุกมากหรอกค่ะ ให้มันเป็นขาวๆอย่างนี้ละค่ะนะคะ นี่ค่ะ ผัดมะเขือยาว เดี๋ยวคุณป้าทอดเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณป้าก็จะได้ตำกระเทียมหอมแดงนะคะ หอมแดงนี่เราใส่สักสี่ห้าหัวก็ได้ค่ะ หัวเล็ก ถ้าหัวใหญ่เป็นในหอมแขก แล้วก็ใส่แค่หัวเดียวก็พอนะคะ ไม่ต้องใส่มากเท่าไหร่ก็ได้ นี่ค่ะ เราเอาลงทอดอย่างนี้นะคะ เวลาเราไปผัดนี่มันมันจะสุกเสมอกันค่ะ แต่ถ้าบางคนนะคะก็ชอบแบบไม่ต้องไม่ต้องทอดค่ะนะคะ ไม่ต้องทอดก็อร่อยนะคะ คุณป้าก็เคยเคยผัดอยู่ แต่ว่าทอดนี่มันจะดีกว่า จะดีกว่าค่ะ พอแล้วค่ะท่านผู้ชมปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็ตักพักไว้นี่ค่ะ ตักพักไว้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปตำพริกกัน เดี๋ยวคุณป้าก็จะทำตำหอมแดงนะคะ แล้วค่อยเอาไปลงไปผัด ไปเจียวให้มันหอมเลยค่ะนะคะไม่ต้องให้มันละเอียดมากเท่าไหร่ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม เสียงดัง <laughs> เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เจียวให้หอมเลยค่ะ แล้วค่อยใส่หมูสับ นี่ค่ะ นะคะ ไปเลยค่ะ เอาให้หอมเลยใส่น้ำมันลงไปอีกจักหน่อยก็ได้นะคะ ท่านผู้ชม ลมมันแรงค่ะ แก๊สมันโดนลม เพราะว่าทำอยู่ระเบียง เอาให้หอมเลยค่ะ แล้วค่อยใส่หมูนะคะ นี่ค่ะ เอาให้หอมเลย ถ้าทานหลายๆคนนี่ก็มะเขือยาวก็สองลูกพอดีนะคะ ถ้าทานสองคนเหมือนที่ป้ากลิ่นทำนี่ก็ ทานสองคนกับลูก ถ้าอยู่กันหลายคนก็เอาสองลูกเลยค่ะ เอาให้หอมเลยค่ะ ค่อยใส่หมู มีท่านผู้ชมว่านะคะว่าผัดมะเขือยังไง ไม่ให้มันดำค่ะ เวลาข้าวผัดมันดำนะคะ ก็ทำแบบป้านี่แหละค่ะ มันจะไม่ดำ ถ้าผัด ถ้าผัดสดนะคะ ไม่ต้องทอดก็ได้ แต่เราก็ต้องใส่น้ำส้มเหมือนที่คุณป้า ทำนะคะ แช่สักห้านาทีก็ได้ พอเราหั่นใส่แล้วก็แช่ไว้ห้านาที ใส่หมูเลยค่ะ ใส่พริกเลย ฮะ เอาหมูให้สุกเลยนะคะ สุกเสร็จแล้วก็ปรุงรส ปรุงรสให้เรียบร้อยเราค่อยใส่ มะเขือยาวที่เราทอดไว้นะคะ นี่ค่ะ น่ารับประทานไหมล่ะคะ บางคนเขาก็ใส่เต้าเจี้ยวด้วยค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวก็อร่อยนะคะ ท่านผู้ชมลองทำดู นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หมูได้ยังเนาะ ได้แล้วค่ะ ถ้าหมูได้แล้วปุ๊บ เราปรุงรสเลยค่ะ นะคะ ปรุงรสเลย นี่ค่ะ ใส่ซอสเลยค่ะ แค่นี้ก็พอละ เดี๋ยวมันเค็ม ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนะคะ ถ้าท่านชอบหวานก็ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ คนไปเลยค่ะ เดี๋ยวคุณป้าลองชิมดูนะคะ ว่าเป็นไงพอดีไหม พอดีแล้วค่ะ พอดีแล้วใส่มะเขือเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบโหระพาเลยค่ะ คนเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนาดป้าเอาลูกเดียวนะคะ นี่ใส่ยังตั้งเยอะเลยค่ะนี่ หอมมากเลยค่ะ หอม เห็นไหมคะ ทำง่ายและก็ถูกมากค่ะ มะเขือลูกสองลูกนี่ป้าซื้อมาสิบห้าบาท นะคะ หมูสองขีด นี่ค่ะ ประหยัดมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าจะตักใส่จานเลยนะคะ นี่ค่ะ น่าอร่อยมากเลย ป้ากินก็ผัดมะเขือยาวหมูสับเสร็จแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้ากินด้วยนะคะ ป้ากินจะได้ทำคลิปต่อๆไปให้ท่านผู้ชมดู ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ป้ากินทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะคะ ป้ากินจะได้ทำให้ดูนะคะ วันนี้ป้ากินก็ไปก่อนละค่ะนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ